มึงจะถ่ายอะไรนักหนาเนี่ย มึงจะถ่ายอะไรนักหนาเนี่ย เศร้ากับทายแต่หูดังกันอยู่นี่ ไม่ได้ไปใส่ดอกมึงนี่ มึงไปถ่ายหน้า มึงไปถ่ายมันตัว เอาถ่ายมันแล้วเอา เออวะ เออวะ ใส่ดีเลยวะ โอเค เออวะ ใส่ดีเลยวะ โอเคไปอาบน้ำกลับไปอาบน้ำ
เรื่องสุรา
กลับไปอาบน้ำได้แล้วทุกคน หมดเวลาเช้าแล้วอาบน้ำอาบน้ำอาบผ้าแล้วค่อยมาใหม่ เผื่อมี
เรื่องสุราก็เห็นมาจักหน่อย
เผื่อมี เอฟ ซี ที่ไม่ใช่ เอฟ ซี บ้านสิงห์ไงเขามามาเที่ยวมากินอะไรนะเดี๋ยวเขาจะเหม็นเอาไปอาบน้ำไป บ่อยให้เขาทราบว่าโอ้ เอฟ ซี บ้านสิงห์นำมาอาบอะนะ ไม่อาบน้ำ